เจ้าบ่าวช้ำ เจอแชทหลุดเจ้าสาวเปิดห้อง แอบแซบกิ๊กคาชุดแต่งงาน ก่อนทำมึนเข้าพิธีวิวาห์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กระแสไวรัลในโลกออนไลน์ของประเทศจีนกำลังฮือฮาถึงสถานการณ์สุดแปลกประหลาดชวนปวดหัวของพิธีวิวาห์งานหนึ่งที่เจ้าสาวงามหน้า แอบมีเพศสัมพันธ์กับชายอื่นในวันแต่งงานของตนเอง เท่านั้นยังไม่พอ ยังสวมชุดเจ้าสาวสุดฟูฟ่องแซบกับหนุ่มคนนั้นอีกต่างหาก งานนี้เจ้าบ่าวช็อกหนัก ไม่คาดคิดว่าจะโดนสวมเขาคางานแต่งงานแบบนี้ เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังกันครับ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ เกิดขึ้นที่เมืองจางเจียเจียมณฑลหูหนานประเทศจีน เพื่อที่จะแต่งงานสุดชื่นมื่น เจ้าบ่าวนำสินสอดมูลค่า 200,000 หยวน หรือประมาณ 1 ล้านบาท พร้อมซื้อเครื่องประดับทองคำและเงินจำนวนหนึ่งมาให้เจ้าสาว ซึ่งทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งมีหนุ่มปริศนา ที่คาดว่าเป็นกิ๊กของเจ้าสาวส่งข้อความมา ฝ่ายชายถามถึงประเด็นการแต่งงานว่าเจ้าสาวจะเข้าพิธีวิวาห์จริงๆใช่หรือไม่ ก่อนจะเผยให้เห็นบทสนทนาของทั้งคู่ ที่แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม แถมฝ่ายชายยังถามอีกนะครับว่าจะมีเพศสัมพันธ์กับสาวด้วยชุดแต่งงานได้หรือไม่ ที่เกินจริงไปกว่านั้นก็คือ เจ้าสาวตอบตกลงและกล่าวว่าฉันไม่กลัวที่จะทำมันทำให้ในวันแต่งงานก่อนที่เจ้าบ่าวจะมาถึงไม่กี่ชั่วโมง เธอแอบไปที่โรงแรมเพื่อมีเพศสัมพันธ์กับกิ๊กหนุ่มแบบไม่สวมถุงยาง ทั้งสองยังกล่าวว่าปล่อยให้มันเป็นโชคชะตา และเมื่อตั้งครรภ์ก็มาดูกันว่าใครจะเป็นพ่อเด็ก จากนั้นก็แซงทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น และแต่งงานกับเจ้าบ่าวจนพิธีเสร็จ อย่างไรก็ตามนะครับ อย่างที่หลายๆ คนเคยกล่าวไว้ว่าความลับไม่มีในโลก เหตุการณ์ดังกล่าวโป๊ะแตก หลังกิ๊กหนุ่มนำภาพไปโชว์ในกลุ่มแชท และด้วยเหตุนี้เอง เนื้อหาทั้งหมดของการสนทนาจึงรั่วไหลไปไกล ซึ่งที่สำคัญเจ้าบ่าวแสนดีดันอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย ทันใดนั้นเองเขาถึงได้รู้ว่าตัวเอกที่สวมชุดสามี ซึ่งภรรยามีชู้คือตนเอง เป็นเหตุให้เขาโกรธมาก จนขู่ทำร้ายฝ่ายกิ๊ก แต่กิ๊กหนุ่มกลับไม่กลับ แถมยังเย้ยต่อกลับว่าตกลงมาที่นี่ฉันจะรอคุณที่บ้าน นับตั้งแต่เหตุการณ์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปนะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น โดยความคิดเห็นส่วนหนึ่งบอกว่าทุกคนรู้เกี่ยวกับจางเจียเจีย เพื่อนของฉันรู้จักเจ้าสาว และยังมีวิดีโออีกความคิดเห็นบอกว่าผู้ชายดีๆ บางทีก็ไม่เจอผู้หญิงดีๆ อีกความคิดเห็นบอกว่าผู้ชายผิดศีลธรรม แต่ยังหน้าไม่อายเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเรื่องราวอื้อฉาว ที่เจ้าสาวนอกใจเจ้าบ่าว และมีเพศสัมพันธ์กับกิ๊กคางานแต่งงาน แต่ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนเรื่องแดงแบบนี้เป็นอย่างไรบ้าง ลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ขอบคุณครับ